สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมโอ้ยช่วงนี้คลั่งรักมากเลยอ่ะ เรามา react มีนปิงกันดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค วันนี้นะผมตอมอจะมาทำการ react มีนปิงก่อนที่จะมีซีรีส์อัยย์หลงไนนะครับผมช่วงโปรโมทหรืออะไรต่างๆนะครับผมวันนี้นะจ๊ะยังไงก็มาดูอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะไปดูตอมอรีแอคอัยย์หลงไนกันดีกว่าจ้า <laughs> ตอมอรีแอค ขอขอบคุณ เอ็ม เอ็น ด้วยนะครับผมคลิปแรก
ครับ สวัสดีครับครับ สวัสดีครับ ผมมีนนิชคุณครับ รับบทเป็นไอไอยเรศครับผม
สวัสดีครับผมปิงกิตนันนะครับรับบทเป็นเฉินไหนครับ
อ่าแล้วบทที่ได้รับอะค่ะเหมือนหรือแตกต่างจากตัวเองยังไงบ้าง
อ่าสำหรับมีนนะครับในตัวละครตัวละครไอไอยเรศนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เป็น
อายาเรศ
perfectionist นะครับคือเป็นคนทำอะไรเป๊ะทุกอย่างแบบทั้งการกินการออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นคนที่เป๊ะหมดทุกอย่างการแต่งตัวอะไรเงี้ยใช่ครับซึ่งซึ่งแบบแตกต่างไหมก็มีเหมือนบางอย่างครับ
ระเบียบทุกอย่าง
แต่ก็ไม่ได้เหมือนซะขนาดนั้นเลยครับผมก็มีความยากในบทนี้อยู่ครับ
อยากรู้ว่า <laughs> อยากรู้ว่าปิงจะตอบว่าอะไร เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์มา
ส่วนเฉินไหนนะครับก็จะตรงข้ามกับอายาเรศทุกอย่างที่แบบเหมือนเฉินไหนก็ต้องแบบมีอายาเรศมาคอย service ในทุกๆอย่างที่ทำเลยครับก็แต่เฉินไหนก็จะมีความแบบโก๊ะๆมึนๆแบบซุ่มซ่ามแบบทำอะไรก็ไม่เรียบร้อยโอ้คือทุกอย่างครับเฉินไหนที่แบบอะไรที่สับเพ่าคือขอให้มาที่ตัวเฉินไหนเลย
ครับผม ขี้หลงขี้ลืม ใช่ครับ
ประมาณนี้
แล้วอันนี้เป็นเรื่องแรกของน้องปิงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่มีนเขามีแนะนำอะไรไหม
โอ้ตลอดครับก็
เออ ก็มีครับก็มีพูดคุยกับน้องบ้างครับผมว่าควรเล่นยังไงควรออกมาเป็นแบบไหนเพราะน้องยังมือใหม่อยู่อะไรเงี้ยน้องแบบตอนแรกก็น้องไม่กล้าไปคุยกับใครอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออผมก็เข้าไปคุยกับน้องก็เลยสนิทกัน
อันไหนลองเล่าแบบการเจอกันครั้งแรกว่าแบบเราต้องมาเล่นกับคนนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึก
พอ
เจอกันครั้งแรก
ผมคือเหมือนเคยเห็นน้องผ่านๆในการถ่ายงานอะไรเงี้ยก็คือรู้จักกันรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วพอได้มาเล่นด้วยกันมันยิ่งทำให้มันสนุกเนาะมันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบเราก็รู้สึกว่าอุ่นใจอะไรได้เล่นกับคนรู้จักครับผม
เล่นแล้วแบบไม่เก่งแบบเล่นแล้วสบายใจอะไร
ครับผม
ตอน
เพราะเหมือนก่อนหน้านี้ก็
ตอนนั้นยังไม่ค่อยชินไมค์กันเลยรู้สึก เขินมากเลยอ่ะ
สนิทกันมาระดับหนึ่งแล้ว พอมาเล่นด้วยกันก็คือแบบยิ่งสนิทกันมากขึ้นเลย
ครับ
อ่ะเราเราย้อนกลับไปก่อนที่แบบจะถ่ายทำอะไรเงี้ยมีมีการเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีครับมีมีเวิร์กช็อปครับมีประมาณ ประมาณเกือบ หลายรอบ
ใช่หลายรอบเลย
มีหลายรอบเหมือนกันครับก็เวิร์กช็อปกันก็เวิร์กช็อปเข้า character เวิร์กช็อปนู่นแบบทำแบบฝึกหัดเอ็กซ์ไซส์หลายๆอย่างครับด้วยที่ทำด้วยกันนะครับ
ใช่ ก็แปลกใหม่สำหรับผมดีครับก็แบบไม่เคยเวิร์กช็อปมาก่อนเลยก็ได้แบบมาเรียนรู้จากเรื่องนี้เลย
อ่ะแล้วต้องร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นๆอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างได้ยินใช่ไหม
อะไรนะพี่ขออีกรอบหนึ่งอะ
ได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่น เป็นยังไงบ้างแบบ
ครับก็ คนอื่นน่ารักครับแบบพี่พอสพี่อาร์มน่าน่ารักกับผมกับปิงมากครับแล้วก็คนอื่นกันกันจอมอะไรเงี้ยคือแบบสนุกมากเวลาเข้าด้วยกันใช่แล้วก็เดี๋ยวมีมีพี่ไนท์อีกวันนี้พี่ไนท์ไม่มาเนาะ
ฮาเลย ฮาเลย เออใช่ใช่
ใช่ครับเวลาเวลานี่อยู่ถ่ายเป็นแก๊งเดียวกันนี่คือสนุกมากเฮฮากันครับผม
ก็เหมือนพี่มีครับก็แบบพี่พอพี่อาร์มเขาแบบเหมือนเอ็นดูพวกเราเอ็นดูแบบพวกเด็กๆทุกคนเลยครับแล้วก็ พี่ๆทุกคนเพื่อนๆก็คือแบบคุยเป็นกันเองแบบไม่มีใครแบบ มา safe zone กันอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนแบบเหมือนโชว์ความเป็นตัวเองออกมาแล้วก็คุยกันแบบ จากใจจริง
อ่ะแล้วปกติ
ครับผม
ๆสนุก
เรามีแบบกิจกรรมที่ทำร่วมกันไหมแบบนอกเหนือจากการแบบ เวิร์กช็อปการแสดง
อ๋อส่วนใหญ่น่าจะเป็นเวิร์กเวิร์กช็อปมากกว่าครับส่วนกินข้าวก็มีแบบ
ใช่
ก็มีแบบตอนพักตอนอะไรอย่างเงี้ยคือมันปกติอยู่แล้วครับ
ใช่
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างแบบพี่พลอยพี่อาร์มอย่างเงี้ยเขามีแบบแนะนำในเรื่องการแสดง
อ๋อพี่พลอยอาร์มเขาก็มีครับเหมือน
มี
เหมือนเขาส่งให้เราในบทครับส่งอารมณ์ส่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยเล่นออกมาได้เพราะพี่เขาส่งมา
ส่วนของผมพี่เขาก็เวลาเข้ากับพี่เขาเวลาเหมือนผมยังแบบ ยังเล่นไม่
เฮ้ยเขาจะเข้าด้วยกันเมื่อไหร่อ่ะอ้ายฉันกรี๊ดเลยเขาจะไปเจอกันเมื่อไหร่อ่ะ
ค่อยได้อะไรเงี้ยพี่พอกับพี่ยามเขาก็จะแบบช่วยแบบช่วยไกด์ให้ผมอะไรเงี้ยว่าเออแบบค่อยๆไปอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืมเขาจะเป็นแบบเป็นพี่ที่ให้คำแนะนำน้องๆได้ดีมากครับผม
ทุกคนก็ช่วยกันช่วยกันตลอด
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างน้องปิงอย่างเงี้ยมีต้องขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยซึ่งปกติเราขี่เป็นอยู่แล้ว
มอไซค์ขี่ไม่เป็นฮะ
จริงเหรอ
แต่ว่า คือ อันนี้
ก็ก็อันนี้ก็ยังไงอะก็ในซีนเฉยๆครับแบบมันไม่ได้ขับไกลหรือขับอะไรอย่างเงี้ยก็ก็พอได้อะ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
นิดนึง
อ่ะแล้วในเรื่องอ่ะมันต้องมีแบบ love scene มีอะไรเงี้ยแล้วเวลาเล่นเราเขิน
ไม่ไม่ครับ
เออสำหรับมีนก็รู้สึก ยังไงอะคือรู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็เขินไหมมันไม่ได้เขินเนาะมันแบบเออมันแบบเก่งๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอแบบผ่านมาได้ได้เล่นแบบ
เออมันไม่เขิน
love scene อะไรบ่อยๆเงี้ยมันก็เลยชินครับผม
บายบาย
มันแค่ครั้งแรกอะครั้งแรกครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกก็เก่ง
คือเหมือนแบบเออครั้งแรกแบบเฮ้ยมันจะเป็นยังไง
ครั้งแรกแบบอุ้ยถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาถ่ายแล้วเหรออะไรเงี้ยใช่ถึงเวลาซีนนี้นะ
เออ แต่พอแบบ จะเข้าจริงปุ๊บคือผมกับพี่พี่มีนก็คือแบบ
อืม
ก็คือเล่นเลยแบบไม่ได้แบบมีใครแบบกักกักอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่นไปเลย
อืม ใช่ก็เต็มที่ในซีนเลย
อ่ะไหนลองแบบเมาส์บรรยากาศในกองหน่อยว่าแบบใครมีตัวแสบใครแกล้งใครอะไรบรรยากาศในกอง
อยู่กับเพื่อนๆเนี่ยที่สุดแล้วครับ
ไม่แล้วก็ เพื่อนๆครับ
เพื่อนๆใช่เพื่อนๆใช่
ใช่ใช่แบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกแบบ ไปไหนมาไหนก็เขาแบบตามก็ตามตามทีเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยถ้าหายก็หายไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็คือตัวแสบทั้งหมด
ใช่ก็
ใช่ใช่แสบหมด
แสบทั้งหมดเลยฮะ
อ่ะแล้วคือซีรีส์ใกล้จะ on แล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเราที่แบบ
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันเรื่องแรกของผมด้วยอะเนาะก็
ตื่นเต้น
ก็คือผมก็อยากให้แบบมันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ อยากให้ทุกๆคนแบบ เห็นแล้วแบบยิ้มตามได้มีความสุขตามอะไรอย่างเงี้ยผมก็
ครับ
อยากให้ทุกๆคนแบบได้รับความรู้สึกอะไรแบบนั้น
ครับผมก็สำหรับมีนะครับรู้สึกตื่นเต้นใกล้จะ on แล้วก็รู้สึกว่า จากวันนั้นที่เราถ่ายเปิดกล้อง cast แล้วก็ปิดปิดกล้องเนี่ยรู้สึกว่ามันผ่านมาไวมากเนาะ
ใช่ใช่ไว
ผ่านไวมากแล้วพอรู้ตัวอีกทีก็จะ on แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตื่นเต้น ครับผมก็พวกเราสองคนก็ หลายๆคนทั้งทีมงานอะไรครับทำแบบทำงานกันเต็มที่มาก
ที่มาก
ครับผม
อ่ะแล้ววันเนี้ยก็คือแฟนคลับมาเยอะมากที่แบบมาหาเราเนี่ยเรารู้สึก
ครับรู้สึก
ดีใจครับอบอุ่นมาก
รู้สึกดีใจมากดีใจมากครับแฟนคลับทุกคนน่ารักมากครับแล้วเป็นกันเองมากครับผม
ก็ผมดีใจมากครับเพราะว่าแบบไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตหนึ่งจะแบบมีแฟนคลับมาแบบ
โอ้ยล
มามารอเราแบบนี้ใช่ก็
ูก
อบอุ่นมากครับ
อ่ะฝากช่องทางการติดตามแล้วก็
ครับผม ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันแรกที่ on air ครับคือวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับทางช่องสามนะครับผมก็ฝากติดตามเรื่องอัยย์หลงไน๋ด้วยนะครับ
จะจบแล้ววะ
ฝากได้นะครับ
อืม
<laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมบรรยากาศตอนเขาเป็นเด็กน้อยที่ซีรีส์ยังไม่ on นะครับผมแต่ตอนนี้ก็คือโด่งดังแล้วมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายนะครับผมก็อย่างแรกเลยในฐานะเป็นสื่อคนหนึ่งก็ขอยินดีกับน้องๆสองคนนะครับผมที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับผมมีคนติดตามเพิ่มเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับผมตอมอรีแอคก็ขอเป็นกำลังใจให้เสมอๆนะครับผมชอบในผลงานมากๆเลยบอกตรงๆนะครับผมไม่เคยหวีดอะไรหนักขนาดนี้มาก่อนนะจ๊ะแล้วก็คือตอนนั้นน่ะน้องๆยังแบบยังงงๆไม่อยู่เลยอะไรอย่างงี้นะครับผมแต่ตอนนี้นี่คือคล่องปลอเลยนะครับผมก็หวังว่าเราจะเห็นการพัฒนาของสองคนนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หวังว่าจะมีซีรีส์ที่เหมาะกับสองคนนี้มาให้เราได้ fulfill กันอีกนะจ๊ะบอกเลยนะ แต่ก็ยังไงตอมอก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมแฟนคลับมีนแฟนคลับปิงหรือว่าแฟนคลับอัยย์หลงไน๋นะครับผมที่เข้ามาดูตอมอเข้ามาแชร์เข้ามาพูดคุยกันเสมอๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูตอมอรีแอคอัยย์หลงไน๋ฝากไปดูด้วยใน playlist นะครับผมเดี๋ยวตอมอติดไว้ท้ายคลิปแน่นอนนะครับผมยังไงวันนี้ตอมอต้องขอฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปกันแล้วอันยอง